สวัสดีครับคุณแหลมดริปกาแฟ แบบแช่ไว้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยว เราไปดูวิธีใส่ที่กรองง่ายมากๆเลยง่ายจริงๆครับ อันนี้ที่อยู่ใน ตู้เย็นก็ แช่ไว้มันจะขึ้นฟูอย่างนี้เลยนะครับ เพราะเราใช้ น้ำเย็นแล้วก็ความเย็นในตู้เย็น เป็นตัวดริปนะครับ คุณแหลมก็ เปลืองดริป <laughs> ดริปเย็นเนี่ย ด้วยน้ำแข็งเนี่ยค่อนข้างเปลือง กาแฟนิดนึงนะครับแต่ว่ามันจะได้กาแฟในอีกรสชาติหนึ่ง นะครับที่มันจะไม่มี กรดอะมิโนออกมานะครับ ก็กรดอะมิโนเนี่ยมันจะถูกความร้อน ในการทำออกมาแต่อันนี้ไม่มีความร้อนเลยนะครับนี่กาแฟล้วนๆเลยนะครับอันนี้คือฟิลเตอร์ใช่ไหมครับ ลองดู โอ้โหหยดหยดหยด ก็ให้ฟิลเตอร์มันกรองไปเหมือนเรา drip ด้วยกาแฟร้อนปกติอันนี้คุณแหละมีเครื่อง drip 2อันนะครับ เดี๋ยวลองใช้นี้ด้วย หยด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 โอ้เสียดายของ อันนี้ ตะแกรงอันนี้ก็ เนื่องจากว่า มันทำไมมันหยดไม่เท่ากันเพราะน้ำหนักมันเนี่ยครับอันนี้มันมีจำนวน เนื้อกาแฟเยอะกว่ามันก็จะหยดเร็วหน่อยนะครับ แต่กลิ่นหอมมากเลยนะครับกลิ่นหอมเย็นๆเนี่ยเพราะว่า มันไม่ได้กลิ่นแรงนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คุณแหลมสามารถหยุดได้เดี๋ยวหยุดตรงนี้ให้นะครับ เดี๋ยวจะได้ชิมกันจะได้เป็นคลิปสั้นๆ อ๋อหอมมากนะครับ ชิมกัน อร่อยครับ ขมเลยอ่ะขมไม่มีเปรี้ยวเลย นะครับเพราะว่ามันไม่มีกรด อันนี้ตัวที่เป็นกาแฟคั่วเข้มของคุณแหลมนะครับ เป็นอาราบิก้า ที่พันคาติมอร์นะครับอร่อยมาก เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวคุณแหลมก็ใส่ขวด แบบนี้นะครับใส่ขวดแบบนี้ มันใช้เวลาทำไมมันถึงแพง อันเนี้ยพร้อมดื่มเลยนะครับเข้มข้นเหมือนกัน ก็แนะนำว่าให้เอาไป ผสมน้ำได้นะครับอันนี้คุณแหลมก็ขายขวดละ100นะครับ ใครชอบเนี่ยต้องสั่งจองนะครับเพราะว่าในการแช่ อันนี้เป็นการดิฟไม่ได้ผ่านน้ำแข็งนะครับ ถ้าผ่านน้ำแข็งก็ปล่อยให้หยดและนี่คุณแหลมแช่ไว้ แช่ตู้เย็นไว้เลยอะครับ2 วันละ48 ชั่วโมงนะครับ เนี่ย นี่เข้มข้นมากนะครับเข้มข้นมากเลย ก็น่าจะไปผสม1:3ได้นะครับ อร่อยนะครับ รับรองแรงปักๆเลย โอเคครับ ใครชอบง่ายนิดเดียวย้ำอีกทีหนึ่ง นำกาแฟเนี่ยนะครับ นำกาแฟเนี่ย ที่บดแล้วเรียบร้อยแช่เลยแช่ใส่อะไรก็ได้อันนี้คุณแหลมใช้ไอ้บีกเกอร์ตัวนี้นะครับเนื่องจากว่ามันเย็นดีเป็นสแตนเลสนะครับแช่ไปเลยครับใส่น้ำเย็นเข้าไปแล้วก็ผสมน้ำแข็งลงไปนะครับถ้าปล่อยเขาเดี๋ยวเขาจะทำละลายในตัวเขาเองนะครับอย่างน้อย24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองดื่มกันรับรองว่าอร่อยมากนะครับ ดริปแช่เย็นโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ